ครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาวไลน์เกมเศรษฐีทุกคนกันด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้วนะฮะช่องออนปอ channel นะครับก็วันนี้จะมาทำการนะฮะทำคอนเทนต์อีกแล้วเพื่อนเอา ดาร์คซิดนะฮะมาเล่นด่านโลกนะครับคือตัวละครตัวนี้ผมไม่ได้จับมาเล่นนานมากนะฮะ ซึ่ง วันนี้นะครับ ช่วงบ่ายนะครับก็จะมีอีเวนต์เข้ามาใหม่นะครับเป็นอีเวนต์ จี้นะครับจี้ ก็ไปลุ้นกันอีกทีนะเพื่อนๆว่าจะเป็นจี้อะไรเอ่ยจะเป็นจี้เลไหม หรือจะเป็นจี้ใหม่มาเลยนะฮะก็ไปรอลุ้นกันเอาอีกทีหนึ่งนะเพื่อนๆโอเคก่อนที่จะไปดูว่า จี้ที่มาในวันนี้เป็นจี้อะไรก็เดี๋ยวทำคอนเทนต์เล่นดาร์คซิดสักสามตาแล้วกันนะเพื่อนๆโอเคครับตาแรกมาดูกันฮะว่าจะเจอกับตัวอะไรนะครับ ซึ่งเป็นตัวละครที่ผมไม่ได้จับมาเล่นนานมากเลยฮะนานมากกับตัวนี้คือผมไม่ค่อยถนัดพวกสายวิกไง ส่วนตัวเนี่ยจะไม่ชอบ อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นกันนั่นแหละที่ผมลงคลิปส่วนใหญ่ผมจะเล่นอนุบิสหลักๆเลยนะครับเป็น ตัว ลูกรักของผมเลยนะฮะเซตที่ผมใช้อ่ะมีหมวกอาร์คชิลนะฮะมีเอ่อ ก๊อปปี้อะไรนะ ค้อนในประเทศใช่ไหม อะไรไม่รู้จำชื่อมันไม่ได้นะฮะ นั่นแหละนะฮะแล้วก็มี ไอตัว paint board นะฮะ paint board แล้วก็มีอีก ชิ้นหนึ่งก็จะเป็น อะไรวะ จำไม่ได้เมื่อกี้ <laughs> เออ ผมมาพากทีหลังไงเพื่อนๆนะฮะโอเคครับเราเจอกับดาร์คมิววาคิรีนะฮะ มาดูว่าผมจะ จบวิกแบบยังไงนะฮะเดี๋ยวมาดูกันฮะไอ้นี่มันจะดีดีขนาดไหนนะครับไอ้สำหรับไอ้ teleport เนี่ย อ่ะเคลื่อนย้ายก่อนนะฮะ โอเคครับ paint board ออกนะฮะ อือดีดไปแล้วฮะดีดดีดไปแล้วนะฮะอือไปอีกครับ สิบสอง โอเคเยี่ยม มาดูว่าจะ turn เดียวจบเลยไหมนะฮะสำหรับตัวดาร์คซิดนะฮะยังยังฮะเก้าไปดิ เก้า อือติลอยด้วย ดีดไปไหนมาดูกันว่าจะดีดไปไหน อือดีดมานี่ฮะโอ้โหถ้าดีดแบบจบเลยนี่จบเลยนะ turn เดียว turn เดียวเกือบจบแล้วเพื่อนเนี่ย เคลื่อนย้ายเคลื่อนย้ายเดี๋ยวเคลื่อนย้ายไปเมืองตัวเองก่อนโอเค อ๋อรองเท้านินจาออกนะฮะจบฮะอย่างนี้ turn เดียวจบเลยนะฮะ จบฮะ โอเคเรียบร้อยฮะสายวิกนะฮะด่านโลก ผู้พิทักษ์ด่านโลกนะครับตัวนี้นะครับแต่ก่อนนี่ถือว่า สุดจริงๆครับดาร์คซิดนี่ ลงลีกนี่โหใครมีดาร์คซิดนี่ถือถือว่าได้โคตรได้เปรียบนะฮะ โอเค มาดูอีกสักหนึ่งตาแล้วกันนะฮะ รอลุ้นกันเอาเด้อเพื่อนๆว่าจะเป็น จี้อะไรเข้ามานะฮะ ถ้ามีเป็นจี้ดีก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปสุ่มหาให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะแต่ถ้ายัง เออเป็นจี้เก่านะครับ ที่ มัน skill ไม่ได้น่าหาก็อาจจะมารีวิวนะครับเป็นการรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูแล้วกันเนาะ ไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะฮะสำหรับบ่ายนี้นะฮะ โอเค ด่านนี้เราเจอกับ Mercury นะฮะ Evo Mercury เขาได้ทอยเป็นคนแรกนะฮะก้าวไปนะฮะ ไอตัวนี้เราเคลื่อนย้ายไม่ได้นะเพื่อนเคลื่อนย้ายนี่แม่งไอ้นี่เลยมันขโมย skill ความสามารถเราอะไอ skill การทอยอะ เต๋าเราจะลวนอะไอตัวเนี้ยลวนทันทีอะเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าผมเคลื่อนย้ายนะอ่ะโดนแล้วฮะเนี่ยโดนแล้วฮะ โดนแล้วเต๋าลวนบนหัวแล้วนะฮะ นู่นไปสิบเลยอะกดสองอะ มันจะเพี้ยนไปเลยนะเพื่อนบอกเลย เคลื่อนย้ายอีกโดนอีก ดีดอือดีดดีแท้วะ อือ คอยดูนะฮะ นู่นไปเจ็ดนู่น ดีดมั่วไปหมดเลยตอนเนี้ย ผมว่าจะทาสีเมื่อกี้กลัว paint board ไม่ออกอ่ะดีดมานี่ฮะ อือ แม่เบิ่นแม่นด้วยนะอ๋อมันขโมยความแม่นเราไงมันขโมยไอ้ ไอ้เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยคือถ้าเราเคลื่อนย้ายปุ๊บมันจะขโมย skill ขโมย ความสามารถเวลาเราทอยเต๋าฮะ สอง สี่ ดีดเปล่า ดีดดีดไหมเอ่ย ไม่ดีดบักปลอบมึงเอ้ยคือบอดีดคือบอดีดบักห้านี่ไหมก็ไปตัดเมืองผมแล้วนะฮะ ไปตัดเมืองผมแล้ว โอ้แล้วไอ้ก๊อตจิเสือกออกด้วยเคลื่อนย้ายตัดอีกน่าจะตัดอีกนะฮะน่าจะตัดเมืองอ่าไปตัดเมืองแล้วฮะ พยายามไปตัดเมืองผมนะฮะ มาดูกันว่า จะเพี้ยนขนาดไหน เจ็ด ออกห้า <laughs> คือเต่ามันรวนครับพอเต่าเพี้ยนปุ๊บเนี่ยเรียบร้อยอะ โดนขโมยความอันนี้ไงความแม่นลูกเต๋าไงเขาก็น่าจะ อ่า สร้างแลนด์มาร์คโอเคครับ อือห้าเตะเปล่า เตะอีกฮะลอยเป็นลูกบอลเลย อ่าก็ยังมาตัดเมืองผมเหมือนเดิมนะฮะคือพยายามไอ้ ทอยมาตัดเมืองให้ได้นะไม่งั้นโดนซิดวิกอย่างไวนะฮะบอก บอกเลยนะฮะโอเคครับเขาพยายามตัดเมืองนะฮะ skill ไอ้ เคลื่อนย้ายออกอีกบักปรอบอือฮึ โอเคฮะลายสองไม่สามารถวิกเข้าได้แล้วนะครับ สิบสองได้ไหมเอ่ย สิบสอง โอเคเยี่ยม คือถ้ามีโล่มันป้องกันขโมยได้อยู่เนี่ยเคลื่อนย้ายอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราไม่มีโล่มันจะ เนี่ยเนี่ยเห็นป่ะเพื่อนเนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าไม่มีโล่เมื่อกี้ผมก็จะโดนเหมือนเดิม อือ เก้าไปดิ เก้า เขาจะต้องมาตัดเมืองผมให้ได้อะ เคลื่อนย้าย นี่ไงเห็นไหมเพนบอร์ดผมไม่ออกกะจะทาสีสักหน่อยไอ้ห่านี่ อือดีดไปนู่นแล้วฮะ ทาสีไม่ออก โดนโดนขโมยความแม่นยำลูกเต๋าอีกแล้วอือทอยสิบสองมาแล้วฮะ แหมไอ้ก๊อตจินี่มันออกดีจริงว่ะเฮ้ย นี่ฮะเขาจะพยายามจะไปตัดเมืองผมให้ได้นะครับเพราะว่าป้องกันวิกนะฮะ พยายามวิ่งตัดเมืองแล้วนะฮะ ยังไง ไปนู่นแล้ว อ้อมไปหลังแล้วนะอ้อมไปด้านหลังแล้ว อือสร้างแลนด์มาร์ค มาดูกันว่าเตาลวนจะเป็นไงออกสีนะฮะนี่ฮะ นี่แหละคือโดนพอโดนขโมยความสามารถเต๋าปุ๊บเนี่ยจบเลยเพื่อน มันจะทอยยากมากถ้าเจอตัวนี้ขโมยความสามารถไอ้ทอยเต๋าคือเราถ้าเคลื่อนย้ายเป็นอย่างนี้แหละ เบิ้ลสองออกเก้า <laughs> นี่แหละนี่แหละคือมันเพี้ยนนี่อ้าวอุลตร้าแมนออกจบสิครับแบบนี้ จบสิฮะโอเค ไอ้หนุ่มสายวิก โอเค อีกสักตาแล้วกันนะฮะอีกสักตาแล้วกัน รอลุ้นไปพร้อมๆกันนะเพื่อนๆแต่ว่าผมจะทำช่วงเย็นเลยนะเพื่อนๆอีเวนต์เพราะว่าช่วงบ่ายผม เข้างานปกตินะฮะตอนนี้กี่โมงแล้วอุ้ยสี่สิบหกแล้วนะฮะ จะจะได้เวลาเข้างานแล้วนะฮะ โอเคครับตาสุดท้ายตาสุดท้าย ตาสุดท้ายจะเจอกับตัวอะไรเอ่ย จะวิกภายใน turn เดียวไหมนะฮะ เจอกับหัวฟ้านะฮะ ดี ไอ ซี ที เอส นะฮะ คือไม่เจอตัวหนักนะเจอแต่ตัวแบบ บอทอะ เขาได้ทอยเป็นคนแรกนะฮะผมได้ทอยเป็นคนที่สองนะครับ อ๋อผมจำชื่อมันได้แล้วค้อนของราชาที่ถูกเนรเทศเออจี้นี้ ลืมลืมชื่อมันนึกอยู่ตั้งนานนะฮะ เอามาดีดไง เขาก้าวไปนะฮะก้าวไป โอเคสิบสิบไปก่อนแล้วกันนะฮะโอเคครับเยี่ยม ดีดไม่เอ่ยไม่ดีดฮะแต่เคลื่อนย้ายโอเค ดีดโอเค เนี่ยถ้ามันดีดอย่างนี้โอ้โหจบวิกโคตรไวเบิ้ลสองไปดิเบิ้ลสองออกสี่แน่ๆอ่ายังเบิ้ลอยู่นะฮะเบิ้ลสี่นะฮะ ดีดไม่เอ่ย ดีดไม่เอ่ยไม่เอ่ยไม่ดีดเคลื่อนย้ายดีดไม่เอ่ยดีดไม่เอ่ย ดีดฮะดีดโอเค มึงไม่ดีดไปตรงนู้นให้จบวิกไปเลยว่า turn เดียว สามไปดิ สาม ดีดหรือเปล่า ดีดไปนู่นเลยฮะ ดีดสกายแล้วโอเคฮะเรียบร้อยฮะอย่างนี้ก็จบวิกเลยนะฮะโอ้โห turn turn เดียวจบเลยนะฮะ โอเค โอเค <laughs> โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนๆยังไงก็ไปลุ้นกันเอานะฮะจี้ว่าจะมีจี้อะไรเข้ามามีจี้ดีหรือเปล่าเดี๋ยวรอลุ้นอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะ ไอ รีวิวอีกทีหนึ่งนะครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมไปแล้วครับ